หัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่การสะสมข้อมูลทางปัญญา แต่อยู่ที่การนำความรู้นั้นไปปฏิบัติจริง จนเกิดผล เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจิต เปลี่ยนความเข้าใจจากภายใน ดังพระดำรัสว่า ผู้รู้แจ้งสรรพสิ่งในโลกไม่ใช่ผู้เห็นธรรม แต่ผู้รู้แจ้งในกายใจตนเอง ชื่อว่าผู้เห็นธรรม ในยุคปัจจุบัน ผู้คนจำนวนไม่น้อย หลงเข้าใจว่าการเรียนธรรมะคือการอ่านหนังสือจำนวนมาก ท่องจำศัพท์บาลี หรือจดจำพระสูตรให้ได้มากที่สุด ยิ่งพูดได้ไพเราะ ยิ่งแสดงธรรมได้อย่างสง่างาม ก็ยิ่งเชื่อว่าตนเองรู้ธรรม แต่ความรู้เช่นนั้น มักเป็นเพียงความจำบนแผ่นกระดาษในสมอง ไม่ได้ซึมลึกลงไปในจิต ไม่ได้นำพาไปสู่ความพ้นทุกข์ตามเป้าหมายแห่งพุทธธรรม พระไตรปิฎกเล่าถึง พระโปธิละเถระ พระผู้แตกฉานในพระธรรม คำสอนใดของพระพุทธเจ้า ท่านท่องจำได้หมด พูดเก่ง แสดงธรรมไพเราะ เป็นที่เลื่อมใสของผู้ฟังนับไม่ถ้วน แต่ท่านมีปัญหาใหญ่เพียงข้อเดียว ท่านไม่ปฏิบัติ ท่านไม่เห็นกายใจตนเอง ความรู้ของท่านเป็นเสมือนใบลานที่ว่างเปล่า เต็มไปด้วยตัวหนังสือ แต่ไร้ซึ่งรสของธรรม ไร้การรู้แจ้ง ไร้การแปลเปลี่ยนภายใน พระพุทธเจ้าจึงตั้งฉายาท่านว่า พระใบลานเปล่า เพื่อให้ท่านได้ตระหนักว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่รู้ด้วยสมอง แต่เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ในจิต ด้วยการลงมือฝึกดูกาย ดูใจของตนเอง เมื่อท่านละทิฏฐิ ความจริงจึงปรากฏ เมื่อได้สำนึกในความบกพร่อง พระโพธิละเถระจึงวางทิฏฐิความสำคัญตน และเริ่มต้นใหม่เหมือนผู้ไม่มีอะไรเลย ท่านไปขอเป็นศิษย์สามเณรผู้บรรลุธรรม ขอให้สามเณรสอนวิธีปฏิบัติอย่างแท้จริง เมื่อท่านเริ่มลงมือปฏิบัติ สังเกตลมหายใจ ดูกาย ดูใจ เห็นความเกิดดับของความคิด เห็นอารมณ์ไม่ใช่ตัวตน ความรู้เดิมที่เคยมีจึงกลับมามีชีวิต และกลายเป็นปัญญาไม่ใช่เพียงข้อมูล ท้ายที่สุดท่านได้บรรลุธรรมตามที่พระศาสนามุ่งหมาย นี่คือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า การปฏิบัติ ฝึกสติ สร้างความรู้สึกตัวแม้เพียงเล็กน้อย แต่ทำจริงย่อมประเสริฐกว่าการจดจำธรรมะเป็นพันบท คนนับถือพระพุทธศาสนาจำนวนมาก จึงติดอยู่ในกับดักความรู้โดยไม่เคยสัมผัสความจริง เพราะธรรมะแท้ไม่ได้อยู่ในหนังสือ แต่อยู่ใน ความรู้ตัวเมื่อกายเคลื่อนไหว ความเห็นความคิดเกิดและดับ ความรู้ทันอารมณ์ ความโกรธ ความโลภ ความหลง การเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเราของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ จิตจึงหลุดพ้นอย่างเป็นเหตุเป็นผล โดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อหรือปาฏิหาริย์ใด ๆ แล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้เริ่มต้น ไม่ต้องเริ่มด้วยการอ่านพระไตรปิฎกหลายเล่ม ไม่ต้องท่องบาลี ไม่ต้องเป็นนักวิชาการธรรมะ แต่ให้เริ่มจากการใส่ใจในปัจจุบันขณะ เริ่มวันนี้ เริ่มเดี๋ยวนี้ หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก เดินรู้สึกที่เท้าสัมผัสพื้น เห็นความคิด รู้ทันความคิด มีอารมณ์ รู้ว่าอารมณ์กำลังเกิด นี่คือประตูของสติ นี่คือฐานของปัญญา และนี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอนทุกยุคทุกสมัย สติคือพื้นฐาน ปัญญาคือผลลัพธ์ ความหลุดพ้นคือเป้าหมาย สรุปว่า